สวัสดีค่ะ Anna Lee's Thai Kitchen ค่ะ วันนี้ได้ไก่มา1ตัวนะคะ ดิฉันก็มาแยกเป็นชิ้นส่วนนะคะ เป็นติดกระดูกนะคะ ดิฉันจะเอามาทอดนะคะ เดี๋ยวมาหมักกันเลยนะคะ ดิฉันก็จะใส่กระเทียมประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ สามเกลือนะคะ น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรส1ช้อนชานะคะ น้ำปลาดีนะคะ เป็นหัวน้ำปลานะคะ อันนี้1ช้อนโต๊ะค่ะ และดิฉันก็จะมีแป้งข้าวเจ้านะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมกับแป้งทอดกรอบ1ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำนิดหน่อยค่ะ คลุกเคล้านะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ดิฉันก็จะมาทอดนะคะ อยากทานไก่ทอดนะคะ แล้วก็ส้มตำนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ส่วนส้มตำนะคะ ดิฉันก็ขูดมะละกอไว้แล้วนะคะ มีพริกแห้งนะคะ มะนาว มะเขือเทศนะคะ ดิฉันเตรียมไว้เสร็จแล้วนะคะทานกับไก่ทอดค่ะ ก็จะแรปไว้นะคะ ครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตอนทอดนะคะ ก็จะแรปไว้อย่างนี้เลยนะคะ เอาไว้อุณหภูมิปกตินะคะ ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมาทอดกันค่ะ ระหว่างรอไก่นะคะ ดิฉันจะตำส้มตำเลยนะคะ ใส่กระเทียมนะคะ1กลีบค่ะ พริกค่ะ ตำค่ะ ใส่มะเขือเทศนะคะ ใส่หมดลูกเลยค่ะ ดิฉันก็จะมีน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าที่ฉันต้มไว้นะคะ เป็นน้ำปลาร้าที่ปรุงรสแล้วนะคะ ดิฉันปรุงรสชาติไปเรียบร้อยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ โอ้แซ่บน่าดู ดิฉันจะใส่มะนาวเข้าไปหน่อยนะคะ ก็เส้นเลยค่ะ ปลาร้าปรุงรสไว้แล้วนะคะ ทานกับไก่ทอดนะคะ เข้ากันเลยค่ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องใส่น้ำปลา ไม่ต้องใส่อะไรละ แซ่บนัวแล้วค่ะ ดิฉันแค่บีบมะนาวใส่นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ส้มตำนะคะ แซ่บๆนัวๆเลยนะคะ เดี๋ยวมารอไก่ทอดกันนะคะ ทอดเลยค่ะ ก็จะทอดไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ วันนี้ไก่ทอดนะคะ ส้มตำค่ะ อาหารง่ายๆนะคะ ถูกปากค่ะ อากาศเย็นๆนะคะ ทานส้มตำกับไก่ทอดนะคะ แซ่บหลายค่ะ ทอดให้เหลืองกรอบเลยนะคะ ใช้เวลาทอดสักครู่ค่ะ ไก่ทอดนี้ถ้าเราหมักสามเกลอนะคะ แล้วก็กระเทียมเยอะๆนะคะ จะอร่อยมากเลยค่ะ ทานได้ทั้งกระเทียมเลยนะคะ แป้งข้าวเจ้ากับแป้งทอดกรอบที่เราคลุกเข้าไปนะคะ เราก็จะเคลือบตัวไก่นะคะ ทำให้กรอบนะคะ แล้วก็อร่อยค่ะ พอไก่เซ็ตตัวนะคะ ก็จะกลับนะคะ กลับด้านบนลงข้างล่างนะคะ ข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ ตอนนี้ไก่ก็สีสันดูดีแล้วนะคะ กำลังจะกรอบนะคะ เดี๋ยวรอให้กรอบอีกนิดนึงก็ใช้ได้แล้วค่ะ ชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ แทะกระดูกเพลินๆเลยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ อันนี้หนังไก่นะคะ ได้แล้วค่ะ ตอนนี้บางชิ้นก็ใช้ได้แล้วนะคะ กรอบแล้วค่ะ ก็จะเอาขึ้นเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ กรอบแล้วนะคะ ติดกระดูกนะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ ชิ้นไหนที่สุกแล้วก็เอาขึ้นนะคะ ชิ้นไหนยังไม่สุกก็ทอดต่ออีกนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็ได้แล้วนะคะ กรอบนอกนุ่มในเลยค่ะ อันนี้ได้แล้วนะคะ เอาขึ้นเลยค่ะ ส่วนสะโพกนี่เดี๋ยวอีกแป๊บนึงนะคะ ตอนจะเอาลงนี้เร่งไฟแรงๆเลยนะคะ เพื่อไม่ให้อมน้ำมันนะคะ ขึ้นเลยค่ะ ดิฉันก็ชอบทานไก่ติดกระดูกนะคะ ก็ได้แล้วนะคะ เอาขึ้นเลยค่ะ แซ่บๆนัวๆเลยไก่ทอดค่ะ ไปทานกับส้มตำกันเลยค่ะ ไก่ก็ได้แล้วนะคะ จัดใส่จานเลยค่ะ จุกๆเลยค่ะเพื่อนๆ ดิฉันก็จะทานแบบนี้เลยนะคะ แทะกระดูกเลยค่ะ วันนี้นะคะ อย่างนี้เลยค่ะ แล้วดิฉันก็จะมีส้มตำนะคะ ลองมาชิมกันเลยนะคะ อุ้ยน่ารับประทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ กรอบนอกนุ่มในเลยค่ะ ฉ่ำๆเลยค่ะ ทานเลยค่ะกับส้มตำลองชิมเลยนะคะ 1ช้อนนะคะ อุ้ยหิวมากเลยค่ะเพื่อนๆ ส้มตำนะคะ กับไก่นะคะ เข้ากันมากเลยค่ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ ไปทานกันเลยนะคะ ไก่ย่างส้มตำค่ะ ของอร่อยของแซ่บของนัวนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ไปเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ